ขอคนแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะว่าก็ถ้าอยู่ใน ไทยเนี่ยโอเคถ้าที่เวลาก่อนไม่พูดแค่สักหนึ่งชื่อเรื่อง
Pokemon Wite 2
เพราะว่า ก็
สวัสดีครับ ผม นั่นก็คือ ใครวะ เฮ้ย ปังปอนเซอร์ซ่านะครับ วันนี้เราก็จะมา cast เกม Pokemon Wite 2 กันต่อเป็น part ที่2นะครับ โอ้โห
ก็ยังเป็นชื่อเกาหลีนะคะ
เล่นจาก save ที่เรา save เอาไว้เลยนะครับ ขอเร่ง speed นะครับ เพราะขี้เกียจต้องไปรอแล้วนี่นะ วิ่งได้ ก็อะไรเจ๊อะไร ตามภารกิจเราต้องไปเมืองอะไรไม่รู้นะ เพื่อที่จะได้ไป จัดการอะไรไม่รู้ แล้วก็จะไปสู้ยิมแรกเลยนะ พอสู้ยิมแรกเสร็จแล้วเราก็จะไปจับลูคาริโอนะครับไอ้ลาคูลีอาลาลาลาอะไรนี่แหละ ที่ร่างสองมัน ลูคาริโอนะฮะโอเค ก็เหมือนเดิมนะมีเสียงทีวีเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เบลุสอนจับโปเกมอนนะ โอ้โห สุดยอด คิดได้ไงฮะ เลเวล5มาสู้เลเวล2โอ้โห จับได้อยู่แล้ว ผมมาคิดนะ ถ้า เปลี่ยนจากไอแมวเนี่ย เป็นอาเซอุสมันจะจับได้หรือเปล่า ผมว่าจับไม่ได้ 100% โอเคครับ แค่นี้ ซึ่งเราเคยได้บอลจากเบลูมาแล้วนะ10 ลูกนะ อ้าวเบลูไปแล้วไม่รอกันเลย อย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้ มันคงจะแรงเจ้าละ เอาตัวอะไรวะเนี่ย ชื่ออะไรวะ เลเวล3กากครับกลางมาก ไม่จับนะ ไม่อยากจับครับกาก เลเวล7โว้ย โอ้โห ทางนี้อีกแล้ว ทางผีหลอก ก็รู้สึกเท่าที่ดูพี่เซเบอร์มา ถ้าเราไปถึงจุดนี้มันจะมีคนมาต้อนรับด้วยการกระโดดเดินลงจากผานะครับ บุ๊ เอออุตส่าห์ไป ไม่สู้ได้ไหม เอ้ยจำได้คุยกับไอ้นั่นก็ไม่ได้อะไรนี่หว่าเพราะผมเคยเล่นไปแล้วนะในภาค Black 2 นะครับเนี่ยมาแล้วครับ โปเกมอนแชมป์นะครับ ก็อยู่ตั้งแต่ภาค Black และ White เลยนะ โอเคแต่นี่ White 2 นะ ก็ว่างๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวภาค Black 2 นะ ซึ่ง Black 2 ก็ยังเล่นไม่จบเลยนะแต่ที่รู้ผมมีลูคาริโอแล้วนะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยจะเล่นภาค XY นะฮะ ก็นี่ผมไม่ได้ เล่นใน ตัว 3DS นะผมเล่นในโทรศัพท์นะ ไหนๆก็เคยโหลดไปแล้วนะ เอ้ยใครสอนโหลดไปแล้ว ก็มาโหลดโปเกมอนกันเถอะ part 3นะ ใครอยากดูก็ไปดูนะเพราะผมจะไม่ทิ้งลิงก์เอาไว้นะผมทิ้งลิงก์ไม่เป็นนะ เพราะผมเป็นนัก cast เกมมือใหม่นะ อ้าว อะไรวะ87แล้วเหรอแบตลดไวฮะ เอ้ย ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องไปจับลูคาริโอ เอ้ยเดี๋ยวเราค่อยไปจับลูคาริโอเดี๋ยวแต่ที่รู้เดินทางก่อน ไอ้นี่ใครเนี่ย สู้อีกแล้ว ขี้เกียจสู้ คงไม่ได้ยินเสียงผมทีนะเพราะว่าผมไม่ได้ตะโกนใส่โทรศัพท์ ลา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 คงได้ยินแล้วนะ อ้าวไม่มีแก๊งพาร์ทมา ไอเหมียวอีกแล้ว เกลียดไอเหมียว
แมนยูเปลี่ยนโค้ชนะ
ในที่สุดก็เลเวล8สุดยอดเลยครับ ไม่อยากสู้ ก็ทุกท่านที่เล่นอยู่กับผมก็นะฮะผมจะมีเคล็ดลับมาบอกนะวิธีการได้ของนะฮะ ซึ่งมันจะมีของซ่อนอยู่นะครับ7 นาทีแล้ว ไอ้ลุงนี่นะที่เราต้องไปสู้นะแต่เราต้องมารับของกันก่อนนะครับ นี่ ไม่มีแล้ว ลุงไปได้ยัง ยัง
อยู่
มาแล้ว อย่าตีเดี๋ยว เน็ตดับแน่นอนนั่นไงว่าแล้วเน็ตดับ สัญญาณเน็ตไม่ขึ้นเลย ขอสักครู่ เคฟอุ้ย เน็ตก็ยังไม่ขึ้น อ้าว อะไร โอ้ เฮ้ยมากันต่อ
หมูไง
อุ้ย เอ๊ะ
ฟักทอง ไปตลาดนั้นแหละ คำใหญ่
แค่มันก็จะรักษาให้เรานะครับเปล่า <laughs> ไม่รักษา
ใส่ลุยงาน
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปช่วยตามหากันก่อนนะ ซึ่ง ผมหาเจอแล้วครับ ไอตัวแกะ เอ้ย มันเป็นตัวหมาดิ หรือว่าแกะวะ ซึ่ง ที่ผมหาเจอเพราะ ไม่ได้ไปดูพี่เซเบอร์มาแต่อย่างใดนะครับ ผมเล่นเอาเองนะครับ ต้องไปสู้กับลุงคนนี้ครับ ถ้าเราอยากไปไว เราก็ต้องเสียเวลาสู้นะ เพราะถ้าหากเราไปทางยากรับรองได้สู้เป็นชาติแน่นอน โอ้ ภาคแบ็คภาคไวทูนี่รู้สึกจะแบบว่า น่าจะเลเวล16ถึงจะกลายร่างเป็นร่าง2ครับ แกะสายฟ้า วันนี้มีน้ำแดงไหม
หมดแล้วจ้ะ
โด
ซื้อ ไม่ได้ซื้อเดี๋ยวซื้อไว้ให้หลายขวดนะ
เรียบร้อยชนะสักที ต้องรีบไปแล้วครับเพราะเอา อะไร ต้องไปใหม่อีกแล้ว ตัดคลิปไปเลยดีกว่า แคปกลับมากันต่อนะก็เจอแล้ว ต้องอยู่นี่แน่นอนครับนั่นไงหมา โอ้ย ไม่สู้ แล้วก็ต้องสู้นะนี่แก๊งพาร์ทมาเนี่ย ไอหมาร่างนี้รู้สึก จะ วิวัฒนาการมาจากลิลลี่ปั๊บนะ พี่ไซเบอร์ไปเรียกอะไรวะ พี่ไซเบอร์เรียกชื่อลิลลี่ปั๊บได้ ห่วยแตกมากครับเอ้ยได้โหดมากดิอ้าว มันให้TM 21เรา แล้วมันก็หนีไปโดยทิ้งหมาไว้กับเรา เพื่อที่มันจะได้หาว่าเราเป็นคนขโมยไป
ไปสู่
ไปแล้วไม่หลอกเลย ใจดำ ไม่หลอกกันเลย โอ้ยแล้ว เฮ้ย ลูคาริโอ จับเลย โปเกบอล ไม่ได้ อย่าตาย อย่าตายนะ โปเกบอล ได้แล้วลูคาริเอ้ยลาคูลาอะไรสักอย่าง เอ้าไม่อยากตั้งชื่ออ่ะ อู้ part นี้สุดยอดครับจับลูคาริโอได้แล้ว ผมชนะพี่เซเบอร์แล้วครับพี่เซเบอร์ใช้เวลาหานานกว่าจะเจอแต่ที่รู้ๆนะครับ ก็ ผม ถ้าพี่เซเบอร์เขาเจอลูคาริโอตรงไหนผมจะบอกจุดที่หาง่ายๆนะคุณเห็นดงหญ้าตรงนี้ไหมที่มันมีโปเกบอลอยู่ตรงนั้นนะ นะครับในดงหญ้านี้มีราคาลูลีอโล ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย เนี่ยไอตัวเนี้ยชื่ออะไรวะ ไม่รู้นะ ก็ จะหาง่ายกว่านะครับเดี๋ยวผมให้เดี๋ยว part หน้าค่อยดูนะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กันนะ